ครับมื้อนี้เป็นมื้อตักบาตรอ่าคุณพ่อ
เอาตั้งไปเออ
สุบรรณ
จักละก็ว่ามันบ่ฮู้จักแม่ป้าก็เว้าไปนั่นล่ะ
มณีจักรครับพ่อพี่น้องโอ้พ่อพี่น้องเพิ่นก็ได้มาอ่าโฮมบุญนำ
วันเว้ากับ เออ
ครับมันก็หลากหลายนะครับอยู่สถานที่นะครับบ้าน
บ้านสาดน้ำมูล
สะอาดนามูล
เจ้าของว่าจะดงบอกไฟ
นะครับ บ้านสะอาดนามูลครับพ่อพี่น้องเออบ้านสะอาดนามูลโอ้เป็นบุญเป็นกุศลคุณพ่อ
บ้าน บ้านสะอาดน้ำมูล เออ
นะครับอ่าสุบรรณนะครับที่เพิ่นได้จากเข้าไป
เอาเออเก่ง
ครับมี
เออยังว่าเออมีสูบัดนี้เออพอวัน
โอ้พ่อบันบ่ โอ้คุณพ่อบันมณีจักรอืมคุณพ่อบันมณีจักรครับ
มันนี่จัก มันนี่ มันเป็นมันนี่จักว่าล่ะ
อืม
มันนี่จักเนาะ
อืมแม่นบ่
แม่แม่มันนี่จัก
อืมพ่อบันพ่อบันนะ
ของนามสกุลของเฮาเด้
อืม <laughs> เออเป็นบุญเป็นกุศลเออนั่นล่ะอืมนี่เด้อ
เส้นหน่อยๆก็ได้ดอก
เออเจ้าเบิ่งนี่เด้อเออ
เช็ค
เออเส้น
เอ
เช็ค
หน่อยๆ
อสาธุสาธุ
เขาเฮามีก็จกซะอีกก็ได้
ว่าผู้ใดคือกันน่ะหลงคนใส่หมวกกับหลงคน
ทบนทบนบ้านน้อยโจกบ้านโคกราม
มีโซเชียลถือว่าโอ้
เออเออท่านสมัยตัว
โลโลสองสามสี่นะโลหนึ่ง
อันหลานเขามาจากกันบ้านน้อยโจก
หนึ่ง โล
โคกราม
โล
เออ
มากเก่ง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 
เออเก่งเก่ง
ทันสมัยทันสมัย
จับโยจับโย
ภาคไปน้ำได้แม่ภาคไปน้ำได้แม่
พี่ พี่ เออพี่น้องมาทำบุญเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องพ่อแม่ก็ได้เออพ่อใหญ่บันมณีจักรนี่ล่ะ
เช็ค
เออ
เช็ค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 
มาทำบุญทำทานพี่พวกน้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาทำบุญทำทาน
เช็คเช็ค
พี่น้องเพิ่นก็ฮักก็หอมเออได้มาทำบุญทำทานได้บุญได้กุศลเออพี่มีแต่พี่น้องป้องปายเด้อมาพี่น้องเอ้ยเออ <coughs> หลวงปู่หลวงตาเพิ่นก็มาครบโอ้ยเออ
มินิมาร์ท <laughs> มินิมาร์ท
นี่เออเออ พุ่นอ่ะมีเมิดพี่น้องป้องปายพร้อมกันเฮียงเฮียงหนาเออเมิดอยู่ดีมีแห้งตลอดปลอดภัยทุกผู้ทุกคนทำบุญทำทานเฮ็ดบ่พอได้ก็ได้เด้อบ่พอมีก็มีอยู่มีกินบ่ได้อึดได้อยากอืม ให้อยู่ดีมีแห้งให้ตลอดปลอดภัย
ก็ได้เด้อแจ้งไปที่ใส่หัวก็ได้กล้องกันนะ
เออ เออ
เห็นหน้าเห็นตา
เออ เออพี่น้องก็มาเห็นหน้าทุกตาละ
แจ้งครับแจ้งไปได้เด้อ
เออ มาอุ้ยผู้นั้นรอก็รอ
เหลี่ยมเหลี่ยมมาหัว
เออ
เอาเว้นสองหน่วยบ่
<laughs> ญาติพี่พี่น้องเพิ่นมาทำบุญทำทานกันเพิ่นได้
เว้ยบ่ธรรมดาเด้
มีโชคมีดวงเด้อ
ถือว่าถือว่าจับสลากถึงขนาดเลยวะ
เออ เออ <laughs> พ่อแม่พี่น้องก็ได้มิตรญาติหลายบ้านศาสตร์น้ำมุ่น หลวงปู่หลวงตาเพิ่นก็มาพร้อมเพียบเลยพุ่น
แต่ผู้ใดบ่จักบ่ทันได้เฮ็ดบุญพี่น้องก็สิได้มาเฮ็ดบุญเด้
เออ เออพี่น้องมาทุกผู้ทุกคน
อ ฝากช่อง
บ้านเมียงเพิ่นก็มาเมิดบ้านศาสตร์น้ำมุ่นมาหมดทุกผู้ทุกคนละ
สมหวังพารวยว่าซั่น
มาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องก็ญาติหลาย <laughs> ญาติเยอะ <laughs> อืม
เนี่ยจังซั่นแล้ว
เออ
อืมนะ
เอา
ครับ
เออ
อืม ครับมื้อนี้เป็นมื้อตักบาตรให้คุณพ่อบันมณีจักรครับพ่อพี่น้องนะครับเพิ่นได้ อ่า ล่วงลับไปนะครับก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลโอ้นี่ผู้จับกล้องนะครับผู้จับกล้องโอ้นางเอกหมอลำบุญนี่นี่
ยิ้มแห้งบ่ได้เพราะว่าเขียวดำ
เออ เออ เออจักกักว่ากักเนี่ยโอ้ยกักกักเนาะเออผมก็บ่เป็นผู้อื่นผู้ไกลเด้อลูกในบ้านหวานในสวนตะกอนก็เป็นนักบินอยู่นี่ล่ะบินตบาต
มีแต่ญาติพี่น้องปองปายเพิ่นมา ให้โชคเพิ่นเด้อ พ่อใหญ่นี่ก็ได้
บินตบาตเด้อเอาเออ ครับ มื้อนี้ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเฮามาทำบุญให้คุณพ่อ อ่าบันมณีจักรนะครับโอ้ มื้อนี้เป็นมื้อตักบาตรครับพ่อพี่น้อง อ่าบ่ว่าลูกๆหลานๆพ่อพี่น้องได้ อาจารย์สมฝังฝากบุญฝากกุศลไปผู้ว่าท่านรู้ว่าเพิ่นจากไปกะลูกหลานอยู่ไสอยู่อ่า ต่างประตอกประเทศกะมาเฮ็ดบุญได้เด้อ <coughs> เออ ครับ เอาเพิ่นอายุเท่าไหร่ก็แม่เพิ่นอายุเท่าไหร่ก็
แปดสิบไปแปดสิบสาม
แปดสิบสอง
แปดสิบสองปี
เออแปดสิบสองพ่อใหญ่แปด
ยังบ้านถึงสามอยู่แค่อายุ
ที่ ฮะแปดแปดสิบเท่าไหร่ก็
แปดสิบสอง แปดสิบสาม เกือบเหลืออยู่จักเหลือจักอาทิตย์บุ
แปดสิบสามอย่างนี่ล่ะ
ที่
เลยสิพ่อนะ
เออ
เอาให้โชคให้ลาภเพิ่นเด้อ
แปดสิบสามปีที่
เออให้โชคเพิ่นแน่ปะน้ำบอกเพิ่นไปล้านสองล้าน
ที่แปดสิบสามปีเอาเมื่อคืนก็ฝันนี่เมื่อคืน เมื่อคืนฝันว่า ได้ปลาหลายหลายนี่เมื่อคืนนอนอยู่โบสถ์เด้
วาย
ฟังเอาฟังเอา
เอาไปพี่น้อง อืม อืม สมหวังพารวย อืม
หันหันมาให้อันญาติธรรมเบิ่งแหน่
ครับ ครับไปพี่น้อง อืม แต่
เอาเด้อ
เออหลายปีแล้วว่าได้ไปนอนได้โบสถ์โอ้ยจะเป็นฝันดีนิมิตดี
เอาไว้นึกไม่
<laughs> เอาขอขอบบุญขอบคุณสุขุสุขคนเด้อพ่อพี่น้อง เออคุณพ่อคุณแม่สุขุสุขคนมือนี้มางานพยาบาลก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ เออก็ขอให้โชคดีนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนหลับหลับตื่นตื่นได้ทั้งแสนทั้งล้านหัวล้านยาวได้อีเมีย เอาเงินล้าน มันจะว่าเอาตั้งสองอย่างอีพอหัวล้านพอหาเงินได้ใส่อยู่จ้ะ <laughs> ล่ะ โอ้งวดว่าหันเลขลงแล้วสามสองบ่ เอาบัดนี้อันนี้เป็นเลขอายุเล่าเนาะ เออเลขอายุเล่า แปดสิบห้าปีเอาอืม เลขอายุเพิ่นเอา เออให้โชคดีรวยๆเด้อ เออ บอกงวดนี้ได้มาตัวใดงวดนี้ เตี้ยโอ้ว่าได้มาแล้ว หลวงพ่อฤาษีฝันดีบ่
มีมีผู้สิใส่อยู่
อืม ครับมั่นใจตัวใดครับ มั่นใจตัวใดครับ
โอ้ยมางานบุญกัน
เอา
เดี๋ยวเอาเอามางานบุญก็เอาบุญตัวบุญฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาชาวโลกเฮาเนาะแม่นบ่พ่อ
คือมันมา
เฮ้ยมางานบุญก็เอาบุญเลยเว้ย
เอาเจ้าภาพมา
เออคันบ่มีเงินสิได้เฮ็ดบุญบ่พ่อแม่นบ่
เทียนธูปเด้อบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระรับศีล
เออฝันดีบ่พ่อ บอกโลด
บ่บ่บ่ฝันดี
เด้เออนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนนี่เบิ่งดู
สำหรับผู้ใส่ตามหลังจะ มาใส่ช่วงสวดผ้าหง
หลับหลับตื่นตื่นได้ทั้งแสนทั้งล้าน
ใส่ได้อีก